สวัสดีค่ะนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมาปั่นเกมน้องจะมาเสิร์ฟ ROV แบบเรียบๆ ปังๆ เป้งๆ บัฟฟี่ไม่ต้องรออะฮิ เกมอันนี้เกมอะไรมี 5 คน ตอนแรกจะเล่น carry แต่ว่ามันมีคนเรียกก่อน เราก็เป็นป่าไม่เป็นเลย กดไปมั่ว ทีมชอบขาดป่าจริงจัง จะแก้กลับมาเล่นเอา skin ของรางวัล วันนี้จะมาเล่นรายการและทีนี้ เลือกกันไปหมด มาดูทีมหน่อยดิ เจอมาหลอดผีเสื้อก้อนหิน HRK เอ้า ไปลุยกัน เราเป็นซิลก็ได้ ลองดูมั่วๆ ทีมโน้นมีใครเนี่ย บัตผี ฟอร์เรนฮายา อารุม พวกนายเตรียมตัวตาย ตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มแล้วค่ะ เอ้า ไปเลยกัน ไม่ใช่ ไปกันเลย โอ้ว้าวสุดยอดดอส ซิลในชุดเสื้อเหลือง สีสันสดใส เข้าป่าอย่าลืมมีด เอาไปตัดหน่อไม้ โอ้ย หวาดเสียว มีดบาดมือ เฮ้ย มากันแล้วเลยเหรอ อย่าเพิ่ง เด้อ เฮ้ย ยังไม่ค้อมเลย เป็นไงกันบ้าง มาซนเอ้ย มาซุ่ม ซุ่ม ในพุ่มด้วยกันก่อน โอ้ยยาตำดากก็ใช่ไง ซิล มันไม่มีขาตำนีขา นี่ไงปามีดใส่พี เออ ตีกันไปก่อน เดี๋ยว ตีบลูแพบ โอ้ย <laughs> บรูนเหียวมา ตีไม่เข้า โอ้ย บลูตีกลับว้าวโอ้ย <laughs> บรูนเหียวมา ตีไม่เข้า โอ้ย บลูตีกลับว้าวเออ ได้ตังค์78 บาท ทำไรต่อละเอานั่น ฟอเรนจะวิ่งไปไหน พวกมันบุกมาแล้ว เดี๋ยวตีแมงแปบอ่ะฮะฮะว้าวคุณ มาลอดเสียชีวิตไปแล้ว เราก็มัวแต่ตีสัตว์ร้ายในป่า เอาเอาก้อนหินเลือดจะหมด ฮ่าฮ่าเอานั่นผีเสื้อฆ่าหายาได้ฮ่าไงล่ะ สุดยอดมันเอ้ยปอเรน ตีเพื่อนผม เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอแน่ มาดิ มาเด้บวกบวกนี่ มาดิก็มาดิ เออ นี่ไง นี่ไง ฟอเรน ผีลอย เดี๋ยว กลับมาตี แดง แปบ อุ้ย มีดยังไม่แหลม แทงไม่เข้า รอก่อน รอก่อน โอ้ย เรตตี้กลับมาสิ เออเออปีเรตเรตตี้กลับมาสิ เออ ได้ตังค์78 บาท นี่ลิง ยื่นทำไมปามีดใส่ลิง โดดใส่ลิง <laughs> เดี๋ยวไปดูก็ ตรงนั้นไทยมา อุ้ยเพียบเลย3 ตัว ไม่กลัว เข้าเลยไหม นี่ไง เข้าไปกลางวง3 ต่อ 1ป้าบป้าบป้าบอ่ะฮะ โดดออกทัน เฮ้ย เก็บเลือดก่อน อ้อมไปด้านหลัง ยังไงยังไง มังกรนั่นฮยา เข้ามังกรก่อน มาดิบวกกันเลย มา <laughs> มาดิโอลิมังกรทำกระเด้ง มาลอสปาดโชะพวกมันถอย ตามไล่ไป โดดเข้าไป โอ้ย โดดเร็วเกินไม่ถึง ไม่มีใครตายเลย โจ๊กเกอร์ เด้งเอาติก็ยังไม่ตาย โหยเรามาหา โดนเอาด้าสเลเยอร์ไปอีกโหยมาลอด โดนลงไปกลางวง หมุนตัวปาด พุ่งเข้าไปได้ไหม สักคน นั่นนั่นนั่นฟอเรน โดนเข้าไป เออ บัตรสาวดาบเลือดเย็น versus ซิลไม่มีขา ศึกชิง buff สีน้ำเงิน ในป่าลึกลับของ ROV ที่แสงจันทร์สาดส่องผ่านใบไม้ buff สีน้ำเงิน เรืองแสงล่อตาล่อใจนักสู้ทุกคน แต่แล้ว บัตรสาวนักฆ่า ผู้ช่ำชองดาบเล่มยาว สวมผ้าคลุมสีขาว ชุดเริ่มต้น ผมสั้นสะบัดลม เธอแทรกตัวผ่านพุ่มไม้อย่างเงียบกริบ ดวงตาเป็นประกายเยือกเย็น buff นี้เป็นของฉันแล้ว เสียงใบไม้กรอบแกรบ ซิลนักฆ่าไร้ขา ตัวผอม สวม skin แจกฟรีสีเหลือง ลอยมาด้วยความช้าราวกับเต่าขี้เกียจ ในมือถือมีดคู่เล่นทื่อ เพราะไม่ได้ฟาร์มมาอาร่าง buff นี้ของฉัน การปะทะระเบิดขึ้น ทันใดนั้น บัตรสาวกระโจนหลบมีดของซิลแบบเฉียดฉิว ช้าไปนิดนะไก่ เธอตวัดดาบเป็นแสงวาบ หมุนตัวเลือดเต้น ปั๊บปั๊บ ฉับ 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 มีดของซิลกระเด็นหลุดจากมือ แต่ยังไม่ทันได้ร้อง อ้อย บัตรสาวจ้วงดาบตรงเข้าที่จุดสนใจ เลือดใกล้หมดหลอด ซิลชักตาเหลือกขอย บัตรสาวยิ้มเย็นก่อนจะถอนดาบออก ตายไปอย่าส่งเสียง เสียงระบบ บัตรฆ่าซิลอย่างเลือดเย็น จบแบบปังๆ บัตรสาวเดินเข้าไปหยิบ buff สีน้ำเงินอย่างสง่างาม นานง่ายเหมือนแย่งขนมจากเด็ก เซียวนอนจางอยู่แบบนั้นหลายวัน จนกระทั่งถึงเวลาที่ได้ไปเกิดใหม่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่ง ROV พุ่งขึ้นด้วยฟองอากาศ โพลาซิลนักฆ่าผุดขึ้นมาจากน้ำเฮิกตากลับมาลืมตาอีกครั้ง แต่คราวนี้ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและสำนึกผิด เสียงระบบเกิดใหม่ที่ฐาน แต่ชีวิตหลังความตายไม่ได้ง่ายดายเหมือนในเกม ชีวิตใหม่ที่ยากลำบาก ซิลคลานออกจากบ่อน้ำด้วยความอ่อนแรง ทำไม ทำไมไก่ต้องโดนบัตรสอย เขาเหลือบมองไปที่มีดคู่ของตัวเองที่ตกอยู่บนพื้น แต่คราวนี้เขาไม่คิดจะสู้แล้ว ตัดไปที่ภาพซิลกำลังฟาร์มมินเนี่ยนแบบหามรุ่งหามค่ำเพราะเขาบาดเจ็บ เขาต้องลอยไปตัดมินเนี่ยนทีละตัว พยายามเก็บทองแต่โดนมินเนี่ยนตีกลับ อ้าวทำไมมินเนี่ยนเขาระแวงค่อย เพื่อนร่วมทีมเห็นแล้ว ส่ายหัว โอยซิลซ้อย แบบนี้อย่ามายุ่งเลย ความเหงาและความพยายาม กลางดึกในป่า ซิลนั่งกิน buff คนเดียว เพราะไม่มีใครมา ชีวิตนี้อาจจะไม่เคยเป็นฮีโร่ แต่ค่อยจะไม่เป็นตัวถ่วงอีกแล้ว เสียงเพลงเศร้าๆ แทรก ซิลปล่อยให้เพื่อนตายไปต่อหน้า เพราะมัวแต่พร่ำเพ้อถึงเรื่องราว ซิลตีกิ้งก่าอย่างไม่มีจุดหมาย แล้วลอยไปเก็บเลือด ลอยตัวไปตี blue แล้วลอยตัวไปตี blue แล้วก็ลอยตัวไปตี blue แล้วก็ตีไปตีมาตัวไปตี blue แล้วก็ตีไปตีมาตัวไปตี blue แล้วก็ตีไปตีมาตัวไปตี blue แล้วก็ตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ทีตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ทีตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ที ตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ที ตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ที อยู่กันตั้ง3คนน่าจะเอาป้อมเขานึกในใจว่าแล้วอยู่กันตั้ง3คนน่าจะเอาป้อมเขานึกในใจว่าแล้วอยู่กันตั้ง3คนน่าจะเอาป้อมเขานึกในใจว่าแล้วก็เข้าไปไดส์ป้อมที่มีฟอเรนเลือดน้อยรอดักอยู่ อย่างน้อยคราวนี้ก็ทำสำเร็จส่งฟอเรนไปสู่ที่ชอบ Butterfly วิ่งมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกันอีกทุกคนต่างลุ้นจน Butterfly วิ่งเข้าไปในป้อมที่จะช่วยยิงจะเกิดอะไรคราวนี้ได้มาลอสมาช่วยปาดภาพดาบฟาดเข้าที่ชายโครงบัดจุดล่วงลงไปนอนก็ถือว่าได้ทำสิ่งที่ต้องทำ ตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ทีตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ที ตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ที ตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ที ตีด้วง5ทีแล้วก็มาปีด้วงอีก3ทีโอ้ กำลังจะบวกกำลังจะนัวกัน Butterfly ฟันมาลอสขาดครึ่งป้อมยิงบัตรหมุนตัวเลือดเด้งซีลเข้าไปฟันบัตรหมุนตัวเลือดเด้งซีลถอยเข้าป้อมผีทำกระเด้งพื้นพุ่งมือขึ้นมาจากดินซีลคิดอีกแล้วอากเหลือแค่ความว่างเปล่าและรถแห่ที่มาที่ป้อมกลางหน้าบ้าน เกมก็ดำเนินต่อไปสู้กันไปทางด้านเลนล่าง แล้วก็บุกขึ้นมา สู้กันไปทางด้านเลนล่าง แล้วก็บุกขึ้นมา เตรียมตัวจะบวกกันอีกผู้พุง เตรียมตัวจะบวกกันอีกผู้พุง เข้าไปหมุนฟันผีบัตรฮายา พวกเราบุกขึ้นมาอย่างรุนแรงฮายาเตะโดนมีดฟันเข้าไปฟอเรนเฝ้าป้อมล่างคนเดียวถึงเวลาขึ้นบ้านโมเมนตัมบุกเข้าไปทุกคนหมุนเข้าไปใส่อารุมเหนียวมากอารุมพยายามจะล่อคนออกมาจากป้อมไล่ปีอารุมอาจะ ก็ โอ้โห นี่คืออะไร คีมบุกเข้าไปแบบจัดเต็ม ulti เต็มเต็มๆใครอยู่ข้างหน้าตายหมด skill ถล่มฐานแบบไม่อั้น โจ๊กเกอร์ขำขำๆโจ๊กเกมนี้จบแล้วจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าโยน bomb ใส่ศัตรูกำลัง respawn ผีเสื้อแปลงร่างเป็นคริซี่ มาหลอดกินหลอดช่องก็เก่งได้ โจ๊กเกอร์ปองคือตัวข้าวต้ม ผีเสื้อที่เลิกเป็นผีคือ MVP เสียงแฟนๆติด stream กรีดโด จบแบบปัง